ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอย่างงามๆด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทำ intro แบบที่มันมี skin ของเรานะครับ ก็คลิปที่แล้วผมก็สอนไปแล้ว แต่อันนี้นะครับเจ๋งว่าผมจะทำให้มันเลื่อนซ้ายไปนะครับ โอเค ไปดูกัน มันจะเลื่อนซ้ายได้เดี๋ยวให้ดูครับ ผมก็เคยลงคลิปไปใน YouTube แล้วอารมณ์ นี่ค่ะมันก็ จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วเข้า KineMaster นะครับ ก็ ห้ามใช้แบบฟรีนะครับ ผมแนะนำไม่ใช้แบบเสียตังค์นะครับ เพราะว่าแบบเสียตังค์ มันจะใช้ทำได้นะครับ โอเค กดบวกตรงนี้แล้วก็กด skip ไป แล้วก็แป๊บนึงนะ กด Media Browser มาครับ แล้วก็กดวิดีโอ แป๊บหนึ่งครับ มันต้องรอโหลดแป๊บหนึ่งผมก็ทำอย่างนี้แหละ รอโหลดแป๊บหนึ่ง มันชอบไม่ขึ้น นะ อะไรของมันเน็ตกาก โอเค โอเค ไอแหม่ม เอาวะ อ๋อ โอเค เอาอันล่างสุด ให้เอาอันนี้ก่อน อันที่สองอันนี้ โอเค ท่านผู้ชมจะไม่เอาไฟก็ได้นะครับ แต่ผมชอบไฟ โอเค อย่างแรกไปที่อันหลังแล้วก็กด อันนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะสังเกตว่า ถ้าเกิดเป็น KineMaster แบบธรรมดา แบบไม่เสียตังค์ มันจะไม่ปลดล็อกให้ แต่สำหรับ KineMaster แบบเสียตังค์จะปลดล็อกให้เลย ก็ ซื้อซะ นะครับ แต่ แป๊บหนึ่งครับ ต้องกะให้มันเท่าๆกันนะครับ โอเค เท่ากันยัง นี่ นี่ เอ้ย อันนี้มันไม่เท่ากันเว้ยเฮ้ย แป๊บนึงครับ การกะอันนี้ท่านผู้ชมต้องกะให้ถูกนะ ถ้ากะไม่ถูกแล้วมันจะไม่เท่ โอ้ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอเค ได้ละ ช่างแม่ง ก็ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่ต้องการเพลง กดที่วิดีโอ กด วอลลุ่ม รูปลำโพงน่ะ แล้วก็กดรูปอันนี้ไปให้มันฆ่าทิ้งไป ก็กดถูกไป แล้วก็เลือก Audio ของคุณ Audio นะที่นี้ของคุณ ที่นี้ของผมคือเพลงครับ ก็เลือกก่อน ผมจะเอาเพลงสั้นๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาเพลงแบบพี่เอก ไม่ใช่พี่เอกกี้นะ พี่ฮาร์ดร็อกเกอร์ นี่ ไออันนี้พี่ TMC นี่หว่า ไฟลินโฮ อันเนี้ยครับ ใช่ ถ้ามันได้แค่นี้ท่านผู้ชมไม่ต้องไปเลื่อนมาแล้วนะครับ เพราะว่าเพลงมันได้แค่นี้ โอเค มา แล้วก็กะระยะให้ถูกตรงที่แบบควันมันออกมาครับ โด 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 ประมาณควันนี้ ควันนี้ แล้วก็กด layer กด Image ไป แล้วก็เลือก skin 3D 2D อะไรของคุณก็ว่าไปครับ โอเค เลือกแล้วก็เอามาใส่ โอ้ย 5 นาทีแล้วไอ้กาก นั่น โอ้ย เลือกผิดอัน ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกผิด ก็กดที่รูปนั้น แล้วก็กดรูปถังขยะมันใส่ไปนะครับ นี่ผมชอบ skin นี้ มันทำเป็นงอขาไอ้ทัวไอ้ควาย ทำไมมันไม่เจอสักทีวะ อ๋อเมื่อกี้มันได้แล้วนะ เนี่ยเมื่อ กี้ แล้วก็ พอได้ skin ของเรามา ก็เลื่อนมา ให้ได้อย่างนี้ เอ๊ะ โอเค ลองดูนะครับ ผมรู้แล้วผิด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  เดี๋ยว ขอลบไอ้บ้านี่ก่อน มาใส่ตั้งแต่ทีแรก เพลงมันก็จะไม่ค่อยยาวนะคะ เพราะมันยาวได้แค่นี้ ไอ้บ้าเอ๋ย โอเค มาดูกันตอนที่2กดที่รูป skin ของเรา อย่ากดรูปถังขยะนะครับ กดรูปฟองน้ำอันนี้ครับ หลายๆจุด ไม่ใช่3จุดนะ กดอันนี้ โอเค แล้วก็เลื่อนบวก มันจะเป็นวงล้อบวกนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ แล้วก็รอบที่3ท่านผู้ชมเลื่อนด้านซ้ายเลย โอเค ก็จะเลื่อนช้าๆก็ได้นะครับ แต่ผมเลื่อนไว โน เฟี้ยวโง่ครับ ถ้าจะใส่ชื่อของเราบน Intro Loading นะครับ กด Layer กด Tag นะครับ ผมจะชื่อผมเป็นอย่างนี้ F ตัวใหญ่ I R S T First S Z A Z A ซาซาเว้นวรรค G A M I N G เว้น เอ้ย ไม่ต้องเว้นละ ตัว G Gaming T H A I แล้วก็ L ตัวใหญ่ A N D Thailand แล้วก็เอาชื่อของเรา ท่านผู้ชมถ้าใครชื่อยาวไม่ต้องห่วงครับ ผมแนะนำให้ใช้ฟอนต์นี้ ฟอนต์นี้มันจะทำให้ตัวอักษรเราใหญ่ขึ้น นี่มันจะปรับ มันจะใหญ่ขึ้นได้นะครับ โอเค ต่อไปเลือกสีของคน กด Text Color กด อันนี้ผมชอบสีส้ม Shadow กดกราใช้ให้หมด เอาให้มันแบบสวยอะโอ้ย อันนี้ทำให้สีอ่อน โอเคนะครับ ก็จะได้อย่างเฟี้ยวฟ้าวอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็งงแล้วสิครับ ทำไมตัว skin มันนิ่ง ก็กดที่รูป skin ของเรากด in animation แล้วก็กดเลือกอะไรตอนที่มันจะเข้ามานะครับ นี่มันก็จะเป็นเงาอย่างนี้ แล้วก็เลือกความช้าของมันได้นะครับ โคตรช้าครับ แต่ถ้าอันแรกสุดมันมาไวเลยครับ เพิ่ม อ่ะฮะ แต่ท่านผู้ชมครับ ทุกที่ผมจะเอาอันนี้ แล้วผมก็จะเลือกให้มันเป๊ะๆกับ 1.0 โอเค ดูกัน เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอแก้อะไรนิดนึง ท่านผู้ชมไม่ต้องทำตามก็ได้นะครับ เพราะว่านี่ผมจะอันนั้นลบไอ้ตรงนี้ใหม่ แล้วก็บวกใหม่เพราะว่ามันไวเกิน ผมจะทำให้มันช้าๆ โอเค ลองดู เป็นไงครับ โอเคก็จะอะ อ๋อ นี่ เออครับ มาอะไรเลือกให้มันเป๊ะๆนะครับ แล้วก็เอาให้มันเท่ากันแค่นี้พอ แล้วก็กด in animation เลือกอันไหนก็ได้ไม่ต้องเอาเหมือนแบบสกินของเราก็ได้แต่ผมชอบอันนี้ ก็เอาอันนี้ไป เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็ โอเค ถ้าได้เสร็จแล้วก็กดรูปประตูลูกศรชี้ออกนะครับ แล้วก็เลือกไออันนี้เป้าไว้ โอเค พอได้เสร็จปุ๊บมันก็จะอยู่หน้านี้แล้วก็กด3จุดตรงนี้ไป ก็กด Save Video to Gallery กดเอา Full HD นะครับ มันแค่ 33 เมกแต่ว่าเราไม่ต้องไปสนว่าเราพื้นที่หมด เพราะเราต้องเอาแบบ Full HD นะจ๊ะ ผมจะบอกให้เพื่อแบบอินโทรที่เราแบบยังไงดีอะ อินโทรแบบที่เอาไว้ไปให้ท่านผู้ชมคนอื่นๆดูนะครับ มันก็จะโคตร HD นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ